สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ทำไมแฟนบอลยังลบภาพฟุตบอลในยุคของซิโก้ออกจากความทรงจำไม่ได้วิเคราะห์สาเหตุทำไมแฟนบอลยังคิดถึงซิโก้ชื่อของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนับจากวันอำลาตำแหน่งเฮดโค้ชทีมชาติไทยมา 5 ปีเปลี่ยนโค้ชมาแล้วหลายคนแต่เสียงเรียกหาซิโก้กลับไม่เคยจางหายไปจากโลกโซเชียลผมเองก็สารภาพตามตรงนะครับว่าเป็นคนหนึ่งที่เชียร์ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในยุคนั้นแต่มาคิดทบทวนดูเกิดคำถามในใจว่าเหตุการณ์อย่างเช่นแฟนบอลก่อจลาจลหน้าสนามราชมังเพราะแย่งกันซื้อตั๋วดูบอลไม่ทันมีปรากฏการณ์ตั๋วผีเกมทีมชาติแฟนบอลเข้าสนามไม่ได้หลายพันจนต้องตั้งจอยักษ์ดูข้างสนามฟุตบอลไทยมีสไตล์การเล่นติ๊กต็อกเป็นของตัวเองมันเกิดขึ้นในยุคนั้นทั้งหมดเลยนะครับและ5 ปีที่ผ่านมายังไม่มีความใกล้เคียงที่จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกเลยย้อนกลับไปในอดีตผมเห็นทันตาเห็นตั้งแต่บอลถ้วยกอถ้วยขอเห็นความพยายามตั้งไข่ไทยลีกตั้งแต่ในยุคสโมสรยังไม่มีคนดูเล่นกันเองเตะกันเองเอาตลกคาเฟ่มาเล่นพักครึ่งจับรางวัลลุ้นทองมีคนบอกคนไทยจะเข้าไปดูบอลสโมสรเตะกันเป็นหมื่นคงว่าสติไม่ดีแต่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นจริงจุดเปลี่ยนก็คือทำให้นักฟุตบอลเป็นสินค้าขายดีเกิดกลุ่มแฟนคลับซึ่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นคนเล่นกับกระแสแฟนบอลเก่งจะบอกว่าเรียกมาติดเพราะยอด follow ติดตามนักเตะคนนั้นเยอะอะไรก็ตามแต่แต่ผลลัพธ์ที่มันออกมาได้ทำให้คนเข้าไปดูบอลไทยในสนามได้จริงๆนะครับเกิดฐานแฟนบอลหรือแฟนคลับใหม่ๆผู้หญิงกลุ่มเดียวกับพวกที่ติดตามไอดอลศิลปินแห่กันเข้ามาชมเกมแห่เข้ามาชมนักฟุตบอลซึ่งกลายเป็นไอดอลพอผู้ชมเยอะมันก็เลยเกิดกระแสลูกหนังบ้านเรามันก็บูมตามมาด้วยนับจากยุคไปดูบอลไทยในสนามระวังผีหลอกนับผู้เล่น2ทีมยังมากกว่าคนดูถึงวันแย่งกันซื้อตั๋วที่หน้าสนามจึงไม่แปลกอะไรนะครับที่คนทนเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายจะเกิดการเปรียบเทียบเพราะทั้งตัวซิโก้เองและคนที่ทำให้ไทยลีกบูมขึ้นมามันไม่อยู่แล้วภาพวันเก่าๆเริ่มเลือนหายไปผลงานของทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันมีแต่คำถามจากแฟนบอลว่าเขากำลังทำอะไรกันความสุขของแฟนบอลบรรยากาศเสียงกรี๊ดเรากับแจ็คสันหวังมาเตะบอลอยู่ในสนามมันทำให้ชื่อของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองยังไม่มีใครก้าวผ่านไปได้เรามีโอกาส 5 ปีสร้างผลงานทีมชาติให้คนลืมซิโก้ได้แต่กลับทิ้งมันไปจนแฟนบอลทีมชาติไทยก้าวผ่านคำว่าอายมาไกลแล้ว สองอดีตกุนซือท็อปไทยลีกท้าชิงตำแหน่งเก้าอี้กุนซือทีมชาติเวียดนาม สองยอดกุนซือระดับท็อปไทยลีกผู้ท้าชิงในตำแหน่งกุนซือทีมชาติเวียดนามต่อจากปังฮังซอ สื่อเวียดนามรายงาน2อดีตยอดกุนซือจากไทยลีกกลายเป็นผู้ท้าชิงในตำแหน่งเก้าอี้กุนซือทีมชาติเวียดนามระหว่างซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกับ โบซิดานบันโดวิชโดยสำหรับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองปัจจุบันคุมทีมฮองอันไรในวีลีกลีกสูงสุดของเวียดนามเคยคุมทีมใหญ่ในไทยลีกอย่างการท่าเรือ FC มาแล้วก่อนที่จะเดินทางมายังเวียดนาม ส่วนโบซิดานบันโดวิชตอนนี้ว่างงานอยู่ผ่านการคุมทีมใหญ่ของเมืองไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกถึง2สมัยณตอนนี้สหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือ VFF กำลังหารือกันอย่างเร่งด่วนสำหรับเฮดโค้ชคนใหม่ที่จะเข้ามารับช่วงต่อจากโค้ชปาร์คฮังซอโดยโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองและโบซิดานบันโดวิชต่างก็เป็นตัวเต็งในลิสต์รายชื่อทั้งคู่รวมถึงมีรายชื่อของเฮดโค้ชชาวต่างชาติรายอื่นๆอีกด้วย แต่นี้ปาร์คฮังซอจะทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนหรือหัวหน้าโค้ชทีมชาติเวียดนาม2รายการสุดท้ายที่จะพบกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์เพื่อล่าแชมป์ FA คัพ 2022 ปลายปีนี้กับไทยด้วย ที่สำคัญนะครับปาร์คฮังซอลั่นออกมาเลยว่าจะชนะทีมชาติไทยเพื่อแชมป์ AFF Suzuki Cup เพื่อส่งท้ายในการจากลาเวียดนามของตัวเองให้ได้ สถานการณ์พลิกบทสรุปอนาคตมาริโอหลังถล่มคู่แข่งย่อยยับเอาไปเอามานะครับสถานการณ์พลิกจนได้หลังจากเมืองทองยูไนเต็ดเซอร์ไพรส์ถล่มคู่แข่งยับถึง 5-0 โดยก่อนหน้านี้มาริโอยูรอฟสกี้ประกาศผ่านสื่อว่าแมตช์พบกับ PT ประจวบ FC จะเป็นแมตช์สุดท้ายของเขาในฐานะกุนซือเมืองทองแต่สุดท้ายแล้วเมืองทองเซอร์ไพรส์หนักด้วยการเปิดบ้านถล่มเอาชนะ PT ประจวบ FC ไปถึง 5-0 นะครับในศึกไทยลีกแมตช์ที่ 10 ของฤดูกาลที่ผ่านมาล่าสุดมีรายงานมาว่ามาริโอยูรอฟสกี้ยืนยันว่าจะยังไม่ลงจากตำแหน่งกุนซือเมืองทองโดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปมาริโอยูรอฟสกี้จะมีคิวนำทัพเมืองทองยูไนเต็ดบุกเยือนถิ่นลำพูนวอริเออร์ในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ โดยทางด้านบอร์ดบริหารยืนยันนะครับว่ายังไม่มีการปลด รักษาความฟิตสุภโชคลงอุ่นเครื่องช่วยซัปโปโรพบกับโทคาชิ สุภโชคสารชาตินะครับมีชื่อช่วยคอนซาโดเลซัปโปโรลงสนามเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดกับ ฮอกไกโดโทคาชิสกายเอิร์ธ เมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับโดยสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรลงสนามในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นกับต้นสกัดของสุภโชคสารชาติที่ลงอุ่นเครื่องพบกับฮอกไกโดโทคาชิสกายเอิร์ธทีมในลีกท้องถิ่นนะครับ โดยในเกมดังกล่าวนะครับลงทำการแข่งขันแบ่งออกเป็น 4 ควอเตอร์ ลงเล่นควอเตอร์ละ 30 นาทีผลปรากฏว่าคอนซาโดเลซัปโปโรเอาชนะไปได้ 3 ควอเตอร์และเสมอ 1 ควอเตอร์ขณะที่สุภโชคสารชาติถูกส่งลงสนามในควอเตอร์ที่ 1 และที่ 2 นะครับ โดยควอเตอร์ที่ 1 นะครับซัปโปโรเสมอ 0-0 กับทาโคชิสกายเอิร์ธควอเตอร์ที่ 2 คอนซาโดเลซัปโปโรชนะ 1-0 โทโคชิสกายเอิร์ธควอเตอร์ที่ 3 นะครับเป็นซัปโปโรชนะ 2-1 โทโคชิสกายเอิร์ธและควอเตอร์ที่ 4 ซัปโปโรชนะ 3-0 นะครับทาโคชิสกายเอิร์ธ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะฮะยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันเจลีกฤดูกาล 2022 อีก 2 นัด นัดต่อไปนะครับ ซัปโปโรจะบุกไปเยือนซานเฟรเช่ฮิโรชิมาที่สนามฮิโรชิมะบิ๊กอาร์ตในวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือ 13.00 น.ถ่ายทอดสดทาง YouTube สยามกีฬาสปอร์ตนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านของสุภโชคสารชาติด้วยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 24 ตุลาคมนะครับ
One, two, three, four.